สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอเซียอีกแล้วนะคะ ในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะคะวันนี้จัดเจ้านิสสันนาวาร่านะมาให้รับชมอีกหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวนิสสันนาวาร่านะคะ เอ็น พี สามร้อย Double Cab นะเป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะเป็นตัว Caliber สองจุดห้า อี แอล นะคะได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กับอีก ห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะรายละเอียดตัวรถเป็นไงนะเดี๋ยวนี้พารับชมเลยนะสำหรับคันนี้นะไฟหน้านะจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะเป็นหลอดลูกแก้วแบบนี้เลย สภาพสวยแน่นอนนะแล้วก็ไฟ daytime running light มีให้แบบหล่อๆเลยนะคะไฟเลี้ยวไฟหรี่มีให้ในโคมเดียวกันแบบนี้เลยนะไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ก็มีให้แบบครบๆเลยนะแล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีเทานะบอกเลยว่าสวยมากๆป้ายทะเบียน สามหลักแบบนี้นะจำง่ายๆแบบนี้เลยนะใครชอบจัดได้เลยนะบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะรับประกันโครงสร้างให้เลยเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลนะคะออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะในส่วนของตัวนิสสันนะแบรนด์รองแต่บอกเลยว่าขายดีนะคะ maintenance ถูกด้วย มาดูในส่วนของล้อกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นล้ออลลอย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะขอบ สิบแปด นิ้วขนาด หก รูนะคะรัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ดอกยางเหลือลึกๆเลยใช้ได้ยาวๆนะ สภาพล้อบอกเลยว่าสวยนะ พร้อมใช้พร้อมขับนะคะ กระจกข้าง พับและปรับไฟฟ้านะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแบบนี้เลย มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ บันไดด้านข้างนะ มีให้แบบครบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวมือเปิดนะ จะได้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้มาดูด้านในกันนะคะ คันนี้นะเดี๋ยวเราปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันเลยนะ บอกเลยว่าได้รถสภาพสวยแน่นอนนะคะ วันส่งมอบ มี warranty หลังการขายให้นะแบบครบๆเลย มาดูในส่วนของเบาะกันสำหรับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ พี่ๆได้รถปี สิบแปด แต่เบาะยังสวยๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราล้างขัดสีทำสปาให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีช้ำแบบนี้เลยนะคะนี่เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวสภาพสวยๆแบบนี้เลยถาดยางรองเท้ามีให้แบบครบๆนะ ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดนะคะ รับประกันนะรถโครงสร้างเดิมนะคะนี่ น็อตเดิมไม่มีกระดิกไม่มีขยับเลยนะคะนี่ แล้วก็พาดูโครงสร้างนะพาดูโครงสร้างกันต่ออ่าเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่า รับประกันนะคะ รถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อก็ไม่มาอย่างแน่นอนนะคะมาดู ด้านหลังกันนะคะในส่วนของเบาะหลังนะคะก็สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะนี่ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลย ไม่มีช้ำนะคะยางรองเท้ามีให้นะคะด้านหลังนะคะก็มีแอร์ให้นะคะถึงสองตำแหน่งครบๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่านี่หลังคาสะอาดสะอ้านนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมทุกจุดนะคะ ตัวคอนโซลด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะของเขาจะได้เป็นสีเทานะ ตัดกับสีดำบอกเลยว่าสวยมากนะคะ พาดูโครงสร้างกันต่อนะนี่เผื่อลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ไม่มีเวลาเข้ามาดูรถจริงนะ ก็สามารถดูผ่านช่องทางของเราได้เลยนะคะ เรามีบริการนะคะไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากซื้อสดนะแล้วก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะ พี่ๆดู body ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมทุกจุดทุกมุมแบบนี้เลยนะคะ รับประกันนะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อกอไม้นะคะ เรามีบริการนะคะตรวจรถให้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยกันนะคะ บอกเลยว่า เชื่อถือได้ไว้ใจได้เป็นบริษัทกลางนะคะ มาดูไฟท้ายกันนะนี่พี่ๆดูโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีรอยนะน้ำรั่วไหลแน่นอนนะคะเป็นหลอด multi-reflector นะคะ แบบนี้เลย โลโก้ตัวหนังสือต่างๆนะคะ มีให้แบบครบๆคันนี้นะ เป็นแบรนด์รองแต่บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคะ ออปชั่นเยอะด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของ ออปชั่นฝั่งคนขับเลยนะคะ นี่ได้อะไรบ้างมา ของเขานะคะก็จะได้เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยนะ แบบนี้เลยนะ นี่พาดูตั้งแต่แผงประตูนะ ปรับกระจกออโต้บานคนขับนะ ระบบได้ central lock นะ ปรับกระจกไฟฟ้าได้นะคะ นี่ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะคะนี่รอยเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีผิดรูปไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอน ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดสติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆนะคะ มีให้แบบครบๆแบบนี้นะคะ ตัวเบาะสภาพดีนะคะ มาดูพวงมาลัยกันนะคะคันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะ สวยนะคะ แล้วก็มี cruise control มาให้แบบครบๆเลยนะ สามารถสั่งการเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกนะ ได้ผ่านพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์การใช้งานคันนี้ หนึ่งแสนกับอีก ห้าพัน กิโลนะ ตามการใช้งานจริงนะคะ จอกลางได้สัมผัส touch screen นะ คันนี้เชื่อมต่อ Android Auto ได้นะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ T-Link ได้ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็กล้องถอยมีให้แบบครบๆเลยนะคะ และคันนี้ได้แอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกนะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของเกียร์นะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ เพราะว่าเลทมีนะ แล้วก็ในส่วนของรูเสียบ ยู เอส บี มีให้แบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ หัวเกียร์ไม่มีช้ำไม่มีถลอกแน่นอนนะกุญแจได้ Smart Entry แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลนะนี่สะอาดสะอ้านแน่นอนนะ บอกเลยว่าแอร์เย็นเพียงพอนะ ไฟติดครบทุกดวงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะ พาดูห้องเครื่อง มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะพี่ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ พาดูตัวนงตัวน็อตก่อนนะคะนี่ น็อตเดิมนะสีสีเดิมกับ สีฝากระโปรงเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆนะคะ มีให้แบบครบๆเลย ฟิลเลอร์เดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ตัวห้องเครื่องของเขานะ ก็ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลไหลเยิ้มนะอย่างแน่นอนข้างหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุนะคะนี่พี่ๆดูได้เลยนะ อันนี้สตาร์ทให้ดูเลยนะคะ ฟังเสียงเครื่องแบบชัดๆเลยนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราดูแลให้ภาษีพรบนะคะต่อให้แบบครบๆเลยนะนี่พาดูโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมทุกจุดแบบนี้นะคะนี่ตัวนงตัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์ตรอยเหรียญบาทนะคะต่างๆอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะสายไฟนะคะน็อตเดิมทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนเลยนะคะ ได้รถปี สิบแปดนะคะบอกเลยว่าเจ้าของดูแลดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเจ้า Nissan Navara นะคะตัว เอ็น พี สามร้อย Double Cab นะเป็นตัว สองจุดห้า อี แอล Caliber นะคะคันนี้ได้รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลนะคะ ตามการใช้งานจริงนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคันนี้ราคาค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะผ่อนแค่เดือนละ แปดพัน ตลอดอายุสัญญานะหากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากซื้อสด เราก็มีเล่มพร้อมโอนนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้านะ จะมารีวิวรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะ สภาพสวยสภาพดีให้ได้รับชมอีกอย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ